ครับ สวัสดีครับ อ่า ทีนี้คลิปนี้หรือ อี พี นี้นะครับ ก็ขอนอกสายพระสมเด็จหน่อยนะครับผม ก็พอดีว่าไปได้เพิ่งไปได้มาปิดตาพังพระกาฬนะครับ อ่า องค์นี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาเล่นเล่นกันนะครับ ที่เขาเล่นกัน <coughs> มันเป็นปีอ่า ขอสองห้าสามศูนย์หรือสองห้าสามสองก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ โดยพลตำรวจโทสรรเพชรนะครับผม อ่า ข้อมูลในนี้ก็ไปลองไปศึกษากันเองแล้วกัน เพราะผมก็ อ่า เราไม่ได้ไม่ได้ศึกษาลึกเท่าไหร่ ผมจะไปทางพระสมเด็จซะมากกว่า ที่ได้มามันเป็นพระปิดตาพังพระกาฬเนื้อไม้ตะเคียนปัดทอง อ่า รุ่นปกเกล้า พิธีมังคลาภิเษกนะครับ ณ ปราสาทพนมรุ้งนะครับ อ่า ปีสองห้า อะไรนะ สี่แปด นะครับผม คือ อ่า พอดีว่าไปเจอมานะครับ ก็เขาลงหนังหนังสือก็เลยติดต่อขอเช่าเข้ามานะครับ ลองมาดูเนื้อหาเป็นไม้ตะเคียนนะครับ ไม่ใช่รุ่นที่เขานิยมกันนะ ที่เขาฮิตๆกันนะ นะต้องบอกไว้ก่อน อ่า นี่ครับ ไม้ตะเคียน ไฟมันเหมือนมัน มันไม่เห็นหรือเปล่า อ่ะ ไม่รู้ดีขึ้นไหม อ่า นี่ดูดูแบบชัดๆก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวแกะมาดีกว่านะครับผม นี่เนื้อหาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ สักครู่เดี๋ยวมา เอาละครับ ผมก็แกะออกมาแล้ว อ่า น้ำหนักรู้สึกว่าจะเบา เบานะครับ เบา เบา มีน้ำหนักเบา อ่า ลักษณะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง คือปิดตาพังพระกาฬเนี่ย ผมก็ได้ยินมานานแล้วก็เป็น เป็น เป็นที่นิยมกันณตอนนี้นะครับ น่าจะปีรุ่นแรก สองห้าสามศูนย์ แต่สิ่งที่ผมชอบองค์นี้คือมันเป็นไม้ตะเคียน มันแปลก อ่า ซึ่งมันก็คือปิดตาพังพระกาฬเหมือนกันนะครับ ก็ด้วยความแปลกเนี่ยครับ ดูนะครับ การแกะการ โอ้โห ชัดเจน มี อ่า ทองนะครับ เด็ก รู้สึกว่าจะเขียนเป็นยันนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะของไม้ตะเคียนเลยนะครับ ปัดทองนะครับ ดูด้านข้าง อ่า เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านหลังครับ นี่เลย เป็นลักษณะแบบนี้ ก็สวยงามนะครับ ตามลักษณะของไม้ที่แกะสลักมีฝีมือมาก ปีไม่ได้ลึกมากนะครับผม ฉะนั้นการแกะสลักด้วยช่างสมัยใหม่นี่ ฝีมือค่อนข้าง ละเอียดนะครับ นี่ครับก็ได้มาเลยพร้อมตลับนะครับสำหรับปิดตาพังพระกาฬ นะองค์นี้ เดี๋ยวผมขอดูด้าน ขานิดนึง โอเค เป็นไงครับชัดเจนสวยงามจริงๆ นะครับ อ่าก็ลองไปดูไปเช่าไป หามานะครับ ติดตัวไว้นะครับเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็น แบบที่นิยมหรือเป็นแบบแบบที่ผมมีเป็นเป็นเป็นไม้เป็นไม้ตะเคียนหรือเป็น โลหะอื่นๆนะครับก็ น่าสนใจทั้งนั้นวันนี้ก็นอกสายนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็ไปพบกับพระสมเด็จเหมือนเดิมนะครับองค์นี้ก็เพิ่งได้มา ก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับอ่าสั้นๆนอกสายนะ ครับครับสวัสดีครับ